สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธีรภาพฉันทวัฒน์นะครับ เป็นผู้สอนในรายวิชาโปรแกรม LaTeX สำหรับเอกสารทางวิชาการ ในรายวิชานี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม LaTeX นะครับสำหรับนักศึกษาหรืออาจารย์หรือผู้สนใจทั่วไปนะครับ ที่จะเอาไปใช้ในการผลิตเอกสารทางวิชาการ ทีนี้โปรแกรม LaTeX คืออะไร โปรแกรม LaTeX ก็เป็นโปรแกรมสำหรับพิมพ์บทความ เหมือนกับโปรแกรมที่เรารู้จักกันอย่างเช่นโปรแกรม Microsoft Office นะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมเราต้องใช้โปรแกรม LaTeX สิ่งที่โปรแกรม LaTeX นะครับมีข้อเด่นก็คือโปรแกรม LaTeX สามารถจัดการกับสมการคณิตศาสตร์ได้ดี อย่างเช่นสมมติว่าถ้าวันนี้เรามีสมการคณิตศาสตร์ แล้วเราไปเปิดในอีกเวอร์ชันหนึ่งเราอาจจะได้สมการที่มีรูปร่างหน้าตาประหลาดอย่างนี้มาก็ได้นะครับ แต่โปรแกรม LaTeX ไม่ว่าเราจะไปเปิดในคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ตาม ที่บ้านที่ทำงานที่มหาวิทยาลัย เราก็จะได้โปรแกรมสมการที่มีรูปร่างหน้าตาไม่ผิดเพี้ยน เอกสารที่ยังคงรูปร่างเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อีกทั้ง LaTeX ยังสามารถใช้ในงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป หรือการนำเสนอผลงานนะครับ เหมาะสำหรับนักศึกษาหรืออาจารย์ที่ขึ้นพูดสัมมนา หรือไปบรรยายที่ไหนก็ตามนะครับสำหรับในรายวิชานี้นะครับ ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัว เพื่อจะลงโปรแกรม LaTeX ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อใช้ในการศึกษารายวิชานี้นะครับ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากทุกคนเรียนวิชานี้เสร็จปุ๊บ ก็สามารถนำเอาโปรแกรมเนี่ยไปใช้ในการผลิตเอกสารทางวิชาการที่ทุกคนต้องการได้ครับ